สวัสดีค่ะ คุณบุ๋มสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้คุณบุ๋มมารับรถใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณบุ๋มเชิญนั่งด้านนี้เลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญนั่งเลยค่ะ เดี๋ยวรบกวนถามคุณบุ๋มนิดนึง ทานน้ำอะไรดีคะ วันนี้ปอมีน้ำเปล่า มีน้ำส้ม มีน้ำแดงค่ะ
ขอเป็นน้ำเปล่า
ได้ค่ะ พักทานน้ำเย็นๆก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ปอนจะมีเอกสารให้คุณบุ๋มทำความเข้าใจแล้วก็เซ็นรับทราบให้ปอนนิดนึงนะคะ โดยเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้นะคะ เอกสารที่เราคุยกันไว้วันนั้นนะคะ ก็คือใบจองนะคะ คุณบุ๋มก็คืออันนี้ปอจะแจ้งเบื้องต้นก่อนนะคะ อันนี้เป็นใบจองนะคะ ก็จะมีเอกสารของคุณบุ๋มส่วนตัวนะคะ ชื่อที่อยู่ แล้วก็ราคาตัวรถ อุปกรณ์ของแถม แล้วก็เลขเครื่องเลขถังรถยนต์ที่โอเค ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเอกสารในเรื่องของอ่าเดี๋ยวนะคะ อันนี้จะเป็นเอกสารยืมป้ายแดงนะคะ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้คุณบุ๋มมีการมัดจำป้ายแดงกับรังปอนะคะ จะได้เงินคืนหลังจากที่ได้ป้ายขาวนะคะ ตรงนี้มีเงินมัดจำ สามพัน บาท รบกวนคุณบุ๋มเซ็นรับทราบให้ปอด้วยค่ะ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นเอกสารการจดทะเบียนรถยนต์นะคะ ปอรบกวนถามคุณบุ๋มนิดนึง มีเลขอะไรพิเศษในใจไหมคะ
ไม่มีค่ะจดได้เลย
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวรบกวนเซ็นตรงนี้ให้ปอนิดนึงค่ะ แล้วก็เอกสารอีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้กรณีเป็นรถไฟฟ้านะคะ ปอรบกวนคุณบุ๋มเซ็นในเรื่องของอ่าเอกสารอ่าเรื่องของระบบไฟฟ้าให้ปอนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบฟอร์มนะคะ การส่งมอบรถยนต์ แต่เดี๋ยวเราไปตรวจรถก่อนแล้วค่อยกลับมาเซ็นนะคะ ส่วนเอกสารตัวนี้ ส่วนที่ปอมีเรื่องแนะนำก็คือกุญแจปอจะมีทั้งหมดสองดอกนะคะ โดยตอนนี้นะคะอยู่ที่ตัวรถหนึ่งดอก แล้วก็ตัวนี้อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งดอกนะคะ โอเค อันนี้เป็นอุปกรณ์นะคะ คู่มือเบื้องต้นในการใช้รถยนต์นะคะ ถ้าคุณบุ๋มนะคะ ติดปัญหาเรื่องอะไรโทรถามปอส่วนตัวก็ได้ แต่แนะนำให้อ่านรายละเอียดนิดนึงนะคะ เป็นข้อมูลการใช้ ตรงไหนมีไฟมีสัญลักษณ์อะไรโทรหาปอได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเอกสารคู่มือการช่วยเหลือฉุกเฉิน ตรงนี้ต้องแนะนำคุณบุ๋มว่ากรณีของรถเรานะคะ จะมีศูนย์บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ให้คุณบุ๋มสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะคะ โดยโทรหนึ่ง หนึ่งอะไรนะ
เล่ม
โอเค อันนี้จะเป็นเอกสารช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นการบำรุงรักษาและรับประกันรถยนต์นะคะ ในส่วนของตัวนี้แนะนำคุณบุ๋มว่าปอจะมีเอกสารที่เขียนไว้มีสองใบของคุณบุ๋มใบหนึ่งและเดี๋ยวปอดึงไว้ใบหนึ่ง โดยในนี้จะมีรายละเอียดเลขเครื่องเลขถังชื่อที่อยู่จัดส่งเอกสารให้คุณบุ๋มนะคะ แล้วก็รุ่นรถแล้วก็วันที่วันนี้นะคะ อันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ คุณบุ๋ม จะมีการรับประกันต่างๆนะคะ โดยจะแนะนำคุณบุ๋มอย่างนี้นะคะ เราจะมีรับประกันรถยนต์นะคะ ให้ตรวจเช็คทุกๆหมื่นกิโลนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีการบำรุงรักษานะคะ มีการตรวจเช็ค มีการเปลี่ยนถ่ายอะไหล่ก็คือจะแจ้งทางรายละเอียดทางนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะมีการบำรุงรักษานะคะ แนะนำว่าให้คุณบุ๋มนำรถเข้าศูนย์บริการ เอ็ม จี ทั่วประเทศได้เลยนะคะ ทุกๆหมื่นกิโลนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ ในกรณีที่คุณบุ๋มแจ้งเปลี่ยนที่อยู่ ปออยากให้ทางคุณบุ๋มแจ้งติดต่อทาง เอ็ม จี ประเทศไทยด้วยนะคะ โดยเขียนที่อยู่ตามนี้แล้วจะส่งตามนี้เลยนะคะ โอเค อันนี้ขออนุญาตอธิบายป้ายแดงนิดนึงนะคะ ตอนนี้เลขของคุณบุ๋มคือเลขป้ายแดงตัวนี้นะคะ จะได้ป้ายจริงหลังจากนี้นะคะ อันนี้ตามกฎหมายนะคะ ก็คือเขาจะแจ้งไว้เลยพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก โดยประมาณการคร่าวๆหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ แล้วถ้าคุณบุ๋มจะออกไปไหนนอกพื้นที่ปอแนะนำว่าให้คุณบุ๋มกรอกรายละเอียดนะคะ สักนิดนึงนะคะ เผื่อเจอเจ้าหน้าที่นะคะ เราจะได้อธิบายได้ ตอนนี้การใช้รถป้ายแดงยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะ เผื่อตำรวจเรียกต่างๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ปอจะรบกวนเชิญคุณบุ๋มที่ตัวรถนะคะ เดี๋ยวเชิญที่ตัวรถเลยค่ะ นี้เป็นรถที่คุณบุ๋มสั่งจองกับทางปอนะคะ เป็น เอ็ม จี ห้า รุ่นท็อปนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ ที่คุณบุ๋มสั่งจอง เดี๋ยวในส่วนของตัวนี้ปอจะแจ้งนะคะ ในส่วนของการตรวจสอบรถ ปอจะมีการตรวจสอบมาจากโรงงานหนึ่งขั้นตอน ตรวจสอบจากช่าง พี ดี ไอ อีกหนึ่งขั้นตอน แล้วก็ตรวจสอบโดยปออีกหนึ่งขั้นตอน ซึ่งทั้งหมดผ่านการตรวจสอบทั้งหมดสามขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวรบกวนเชิญคุณบุ๋มด้านนี้เลยค่ะ ลองตรวจในเรื่องของอ่ารายละเอียดรอบคันก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวรบกวนคุณบุ๋มเชิญยืนหน้ารถให้ปอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปอจะทดสอบระบบไฟในส่วนของตัวรถให้นะคะ เดี๋ยวปอเปิดไฟนะคะรบกวนคุณบุ๋มตรวจสอบนะคะอ่าปอเปิดไฟหน้านะคะ ติดสว่างดีนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟซ้าย ไฟขวานะคะ โอเค ไฟ daytime เปิดนะคะ โอเคค่ะคุณบุ๋ม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวนี้นะคะอ่าตัวนี้จะเป็นโคมไฟนะคะ แอล อี ดี ดิจิตอลนะคะ คุณบุ๋ม ไฟติดเรียบร้อยดีนะคะ อันนี้ไฟกระจกมองข้างนะคะ ติดเรียบร้อยดีนะคะ ด้านนี้จะเป็นไฟท้ายนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของอ่าระบบอ่าเดี๋ยวเชิญคุณบุ๋มตรวจสอบไฟด้านนี้เลยค่ะ โอเคนะคะ รอบคันแล้วสวยงามนะคะ โอเค ในส่วนของตัวนี้นะคะปอจะแนะนำวิธีการใช้กุญแจนะคะ อันนี้จะเป็นกุญแจนะคะ smart key นะคะจะมีระบบรักษาความปลอดภัยก็คือป้องกันการโจรกรรม Immobilizer นะคะและก็วิธีถ้ากรณีรีโมทเราแบตเตอรี่หมดหรือถ่านหมดนะคะคุณบุ๋มสามารถปลดล็อกจากตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงก้านด้านในมาแล้วก็แค่ด้านนี้แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้อันนี้ป้องกันไว้นะคะกรณีที่แบตอ่อนนะคะโอเคเดี๋ยวรบกวนเชิญคุณบุ๋มด้านในตัวรถเลยนะคะเดี๋ยวปอขออนุญาตนั่งด้านนู้นเพื่ออธิบายในเรื่องของคอนโซลแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในตัวรถนะคะเชิญค่ะ โอเคนะคะตรงนี้จะเป็นคุณบุ๋มขับเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะคะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งเกียร์เจ็ด แปด speed นะคะจะมีตำแหน่ง P ตำแหน่ง R และตำแหน่ง N นะคะตรงนี้ปอจะมีที่เสียบสาย ยู เอส บี สองตำแหน่งนะคะและตรงนี้จะเป็น piano key นะคะเป็นระบบเล่นเครื่องเสียงสิบนิ้วของเรานะคะตอนนี้ในส่วนของรถยนต์เราจะมี iSmart นะคะลูกค้าก็คือตรงนี้เราคือง่ายๆเลยนะคะคุณบุ๋มสามอย่างนะคะสามารถที่จะดูแลรถยนต์เราได้ก็คือจะสั่งเปิดปิดด้วยมือถือนะคะเปิด สตาร์ทรถหรือสั่งด้วยเสียงนะคะเป็นลำโพงหรือสั่งด้วย touch screen นะคะตรงนี้เดี๋ยวปอแนะนำในเรื่องของปุ่มต่างๆนะคะตรงนี้จะเป็นระบบ ตรงนี้จะระบบควบคุมควบคุมนะคะในเรื่องของจอด้านนี้นะคะก็คืออันนี้จะระบบถ้าคุณบุ๋มจำง่ายๆซ้ายมือจะเป็นของเครื่องเสียงขวามือจะเป็นระบบจอ control ด้านหน้านะคะด้านนี้จะควบคุมได้เครื่องเสียงด้านนี้จะควบคุม แอล อี ดี นะคะเป็นหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็น cruise control นะคะซึ่งในส่วนของระบบตรงนี้อย่างที่ปอเคยอธิบายนะคะเป็นการควบคุมความเร็ว อันนี้จะเป็นในเรื่องของระบบไฟ ด้านนู้นจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวคุณบุ๋ม สอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะโอเคตรงนี้นะคะอ๋อเดี๋ยวปอจะอธิบายเรื่องของซันรูฟของเราเป็นไฟซันรูฟที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะก็คือคุณบุ๋มเปิดปิดได้เลยแต่ตรงนี้จะเป็นม่านนะคะก็คือคุณบุ๋มใช้มือเปิดเข้าไปแล้วก็ระบบซันรูฟจะเลื่อนเปิดได้เลยนะคะเดี๋ยวเราหลังจากที่เราสตาร์ทแล้วเรามา test ดูอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญคุณบุ๋มด้านนอกเดี๋ยวปอจะแนะนำเรื่องของอุปกรณ์ด้านนอกอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวปออธิบายท้ายรถให้คุณบุ๋มนิดนึงนะคะด้านท้ายปอจะมีชุดปะยางฉุกเฉินให้คุณบุ๋มนะคะซึ่งในกรณีที่เรามีการมีอุบัติเหตุกลางทางเนาะปอจะรบกวนแนะนำวิธีการใช้งานนะคะคุณบุ๋มนำเครื่องตัวนี้นะคะกับตัวนี้จะมีเป็นน้ำยานะคะเดี๋ยวคุณบุ๋มเสียบปุ๊บนะคะปอขออนุญาตวางนิดนึงเสียบตรงนี้นะคะตรงนี้เพื่อให้น้ำยาออกนะคะแล้วคุณบุ๋ม เสียบไปที่ล้อยางนะคะตรงนี้แนะนำว่าช่วงที่ ยังไม่ได้รับจากการปะยางจริงคือขอให้ความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแล้วไปถึงร้านก็ปะยางจริงแล้วกันนะคะอัน นี่เป็นการช่วยเหลือฉุกเฉินก่อนนะคะ เดี๋ยวปอแนะนำด้านหลังนิดนึงนะคะ ตรงนี้ตำแหน่งผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้ปอจะพับเบาะให้คุณบุ๋มดูนะคะ ตรงนี้สามารถพับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือโดยการดึงด้านนี้นะคะ แล้วก็พับลงมาเลยนะคะ คุณบุ๋มสามารถวางอุปกรณ์ต่างๆ ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอแนะนำตรงนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึง คือตำแหน่งล็อกเด็กนะคะ เดี๋ยวคุณบุ๋มลองเทสดูนะคะ ลองเชิญเข้าไปนั่งในรถค่ะ ก็คือเวลาการล็อกนะคะ เราคนด้านในเปิดออกมาไม่ได้ แต่คนด้านนอกสามารถเปิดได้ เดี๋ยวปอล็อกให้คุณบุ๋มดูนะคะ แล้วคุณบุ๋มลองเปิดดูนะคะ อันนี้เรียกล็อกเด็กค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดเรามีเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เรากลัวว่าเขาจะเปิดประตูเล่น รบกวนคุณบุ๋มล็อกตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องยนต์นิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวปอขออนุญาตเปิดฝากระโปรงรถคุณบุ๋มนิดนึงนะคะ วิธีการเปิดฝากระโปรงนะคะ คุณบุ๋มง่ายๆ ตำแหน่งโลโก้ เอ็ม จี นะคะ คุณบุ๋มสอดมือเข้าไปแล้วปัดไปทางขวานะคะ เราจะเห็นในส่วนของก้านตัวนี้ แล้วคุณบุ๋มดูตามลูกศรนะคะ ตรงนี้จะเป็นลูกศรที่ให้เราเสียบนะคะ อ่า อันนี้คือเครื่องยนต์ของคุณบุ๋มที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวปอจะอธิบายคร่าวๆในเรื่องของอุปกรณ์น้ำน้ำยาต่างๆนะคะ คุณบุ๋มดูแค่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์สีใสนะคะ ก็คือน้ำมันเบรกนะคะ คุณบุ๋มแค่เวลาเปิดและตรวจสอบก็คือให้อยู่ในตรงกลางแม็กนะคะ และด้านนั้นนะคะ จะเป็นน้ำหล่อเย็นนะคะ ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ ตรงนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ วิธีการตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะคะ เดี๋ยวคุณบุ๋มดึงขึ้นมาจากตรงนี้ปุ๊บ เอาผ้าเช็ดนะคะ แล้วเราก็จุ่มลงไปอีกรอบหนึ่งเพื่อดูว่าน้ำยาเราอยู่ในระดับเกณฑ์ไหนนะคะ อ่า เดี๋ยวปอแนะนำคุณบุ๋มตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ การรับประกันตัวรถของเราแบตเตอรี่รับประกันที่ หนึ่งปีนะคะ สองหมื่น กิโลนะคะ และตัวนี้ปออธิบายนิดนึงยางนะคะ เรารับประกันที่ สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโล ส่วนตัวรถทั้งคันนะคะ รับประกันที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลหรือ สี่ ปีนะคะ ตรงนี้การดูแลรักษาต่างๆ ถ้าเกิดคุณบุ๋มติดปัญหาอะไร โทรหา call center โทรหาปอ หรือนำรถเข้าศูนย์ เอ็ม จี ได้ทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวปอขออนุญาตปิดนะคะ โอเค เวลาปิดฝากระโปรงแนะนำคุณบุ๋มนะคะ วัดประมาณหนึ่งคืบนะคะ แล้วไม่ต้องกดนะคะ คุณบุ๋มทิ้งได้เลย ฝากระโปรงจะปิดเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นวิธีการดูแลรักษารถเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงคุณบุ๋มติดปัญหาอะไรก็โทรหาปอนะคะ โอเคค่ะ ได้เลิกแล้วค่ะ เชิญค่ะ